ครับ
แล้วมีคำถามอีกบอกว่าพ่อพายสิงห์หลจะเข้ามาเมื่อไหร่
ก็
คาดว่า
น่าจะช่วงตรงนี้ต้องเสร็จก่อนเสร็จปุ๊บพ่อพายย้ายมาได้ก่อน
ครับ ครับ
คืออย่างนี้ครับพ่อพายสิงห์หลจะมาได้ก็ต่อเมื่อ โรงเรือนนี้เสร็จ
ครับ
ทั้งสองที่ก่อนนะครับกำลังเร่งให้อยู่
อ๋อครับผม
ครับก็น่าจะ เต็มที่ก็ประมาณสัก10 วันน่ะ
ครับ
เพราะว่าพ่อพายชัยก็อาการก็เริ่มคลี่คลาย
ครับ
เพราะว่าที่ต้องพร้อมทั้งสองฝั่ง
อ๋อครับผม
ครับแต่ว่าเรื่องเอกสารเรื่องอะไรก็ดำเนินไปตามระบบ
อ๋อก็ใกล้แล้วเนาะ
ครับผม
ครับก็ขอบคุณมากครับ
ครับผมได้ครับครับวันนี้ผมขออนุญาต
ครับสวัสดีครับ เอารถแมคโครนี่คือจะเอาดินตรงไหนออก
เอานั่นแหละพวกต้นไผ่พวกอะไรออกไป
อ๋อคือเอาออกมาข้างนอกให้หมดเลย
ใช่ใช่
อ๋อ
กิ่งไม้เนี่ยเอาออกให้หมด
เอาออกให้หมดแล้วก็เอาไว้เป็นช่องทางเดินให้ได้
ครับเดี๋ยวต่อไปตรงนี้พอดินผมไปขนไปปลูกต้นไม้หมดก็จะเป็นเส้นทางมาเยี่ยมชมช้างมานั่งริมสระ ต่อไปพี่วีเขาจะ ซื้อปลามาปล่อยให้อาหารปลาอะไรเนี่ย
เออ เออ พี่น้อง
แล้วบรรยากาศเนี่ย
นะครับ
ต้องต้นไม้มานั่งมาเล่น
นี่ครับพี่น้อง สระนี้น่าจะเนื้อที่เป็นไร่นะนี่
เอาครับไร่กว่าครับ
ถ้าอย่างนั้นนี่ผมขอเสนอได้ไหม
ว่า
เราลอยกระทงที่นี่ได้ไหมเดือน12นี่
ได้ ทำแพได้
เคยลงไหมลึกไหม
ลึกอยู่
ลึกอยู่ใช่ไหม
ครับ
ข้างล่างเป็นปูน หรือเป็นดิน
เป็นดิน
อ๋อ
เอขอบนะเนี่ย
ครับก็เป็นสภาพพื้นที่ ด้านหลัง นะครับ ลุงนนท์ก็เคยเดินมาแต่ว่าตอนนั้นมันก็รกมากนะครับก็ไม่กล้าเดินเข้ามานะครับพอมาเห็นเขาเรียกว่าภาพภูมิทัศน์ ในพื้นที่นะครับสวยงามมากพี่น้องบ่อนี้กว้างน่าจะโอ้โหเป็นไร่ไร่กว่านะพี่น้อง สามารถจัดกิจกรรมอะไรก็ได้นะครับ ฟังแว่วๆเหมือนว่าคุณธนบดีเนี่ยอยากจะให้พี่น้องนักท่องเที่ยวนะครับพี่น้อง FC ของพ่อพายเอกชัยเนี่ยมีความ สุขมีความสบายในการเดินทางเข้ามาเยี่ยมชม บารมีของพ่อพายเอกชัย นะครับนี่คือภาพบรรยากาศบางช่วงบางตอน นะครับส่วนบริเวณนี้นะครับ ก็จะ เป็นที่สร้างโรงนอนชั่วคราวให้กับพ่อพายเอกชัย เพราะว่านะครับฝนก็ใกล้จะหมดแล้วเมื่อฝนใกล้จะหมดเนี่ย ก็จำเป็นที่จะย้ายพ่อพายเอกชัยออกมานะครับ แล้วก็ย้ายโดมมาย้ายพ่อพายเอกชัยออกมา จากนั้นช่างก็จะได้สร้าง อาคารโรงเรือนโรงนอนให้กับพ่อพายเอกชัยเมื่อสร้างเสร็จ ก็จะต้องเคลื่อนย้ายพ่อพายเอกชัยกลับไปยัง อาคารหลังใหม่โรงเรือนหลังใหม่ แล้วก็โดมหลังนี้นะครับโรงเรือนโรงนอนหลังเนี้ยก็จะเตรียมไว้ให้กับพ่อพายสิงห์หน นะครับบรรยากาศนะครับก็ใกล้เข้ามาใกล้เข้ามานะครับ ส่วนที่เห็นอยู่ด้านนู้นนะครับก็คือคุณธนบดีนะครับ คือคุณธนบดีเนี่ยก็ออกมาดูแลควบคุม ระบบการก่อสร้างเองพี่น้อง สำหรับสื่อโซเชียลที่บอกว่าคุณธนบดีไม่อยู่ไม่รู้ไปไหนก็ให้พี่น้องได้เห็นนะครับ กำลังเดินนะครับเดี๋ยวไปสัมภาษณ์เลยพี่น้อง นะครับว่าพื้นที่บริเวณนี้เป็นแบบไหนเป็นอย่างไร นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปขออนุญาตเลย นี่นะครับอันนี้คือตัวจริงเสียงจริงนะครับไม่ได้หลบลี้หนีหายไปไหน
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณธนบดี
ครับครับ ครับ
ครับก็อยากจะสัมภาษณ์นิดนึง
ครับครับ
วันนี้นะครับก็เห็นรถแมคโครก็มาขุดกอพงกอไผ่แล้วปรับพื้นที่คือยังไงครับ
ครับ ก็เดี๋ยวเตรียม ในเบื้องต้นเนี่ยก็คือจะให้ทาง พ่อพลายเอกชัยเนี่ยย้ายมาอยู่ชั่วคราวก่อนที่จะ มีการขึ้นโรงใหม่
ครับ
แล้วก็ตรงเนี้ยก็จะเอาเต็นท์ใหญ่เนี่ยมาไว้แล้วเพื่อพ่อพลายสิงห์หนจะมาอยู่นี่แทน
อ๋อครับผม
ครับพ่อพลายสิงห์หนก็จะมาอยู่โซนนี้ก็ให้แมคโครรถปรับเคลียร์พื้นที่สร้างโรงเรือนตรงนี้
ครับ
เพราะว่าของพ่อพลายชัยนี่ก็คือ อุปกรณ์เหล็กเตรียมพร้อมหมดแล้วรอแค่ว่าท่านอาการดีขึ้นซึ่งตอนนี้ก็
ครับ
80% แล้ว
อ๋อ 80% แล้ว
ก็คือตอนนี้ก็ น่าจะไม่เกินอีกเต็มที่อีก2 อาทิตย์อ่ะ
ก็น่าจะมีข่าวดีใช่ไหม
ก็น่าจะหายแล้วพ่อพายใจหายตกมันแล้วก็จะได้มาอาบน้ำให้ได้ก็กิจกรรมก็จะเยอะขึ้นตรงนี้
อ๋อ อ๋อครับผม
ในระหว่างนี้ผมก็เตรียมเคลียร์พื้นที่จัดพื้นที่ใหม่ทำใหม่หมดเลย
ครับ อืมอ๋อ
ครับเพื่อต้อนรับ แขกที่จะมานักท่องเที่ยวที่จะมา
อ๋อ
ครับ
ครับผมรบกวนถามนิดนึงครับ มีพี่น้องหลายๆท่านบอกว่า ให้ถามคุณธนบดีบอกว่าพื้นที่บริเวณนี้จะใช้เวลานานไหมในการปรับ
ไม่นานแป๊บเดียวผมทำเร็วอยู่แล้ว
อ๋อ
เพราะว่าตรงนี้ไม่ได้ติดพ่อพายกับชัยก็เป็นเครื่องจักรทำก็ น่าจะประมาณ 4-5 วันก็น่าจะแล้วเสร็จ
โอ้เร็วเร็วมาก
คือตรงเนี้ยไม่ได้มีอะไรแค่หลักของพ่อพลายกับย้ายเต็นท์มา
ครับ
ครับ
แล้วมีคำถามอีกบอกว่าพ่อพายสิงห์หนจะเข้ามาเมื่อไหร่
ครับ ก็
คาดว่า
น่าจะช่วงตรงนี้ต้องเสร็จก่อนเสร็จปุ๊บพ่อพลายย้ายมาได้ก่อน
ครับ ครับ
คืออย่างนี้ครับพ่อพลายสิงห์หนจะมาได้ก็ต่อเมื่อ โรงเรือนนี้เสร็จ
ครับ
ทั้งสองที่ก่อนนะครับกำลังเร่งให้อยู่
อ๋อครับผม
ครับก็น่าจะ เต็มที่ก็ประมาณสัก10 วันอ่ะ
ครับ
เพราะว่าพ่อพายชัยก็อาการก็เริ่มคลี่คลาย
ครับ
เพราะว่าที่ต้องพร้อมทั้งสองฝั่ง
อ๋อครับผม
ครับแต่ว่าเรื่องเอกสารเรื่องอะไรก็ดำเนินไปตามระบบ
อ๋อก็ใกล้แล้วเนาะ
ครับผม
ครับก็ขอบคุณมากครับ
ครับผมได้ครับครับวันนี้ผมขออนุญาตก่อนเนาะพอดีสายเข้าเยอะ
ครับสวัสดีครับ ครับ คือนี้สภาพพื้นที่นะครับที่ลุงนนท์นะครับได้ มาถ่ายทำให้พี่น้องได้ดูนะครับ ตามที่ ลุงนนท์ได้บอกไว้นะครับพื้นที่บริเวณ ด้านหน้าของ พี่น้องขณะนี้นะครับ เป็นพื้นที่นะครับ ที่ถูกออกแบบเพื่อ ย้ายโรงนอนหลังเก่าของพ่อพายเอกชัยเนี่ยเข้ามาบริเวณนี้ นะครับจากนั้นก็จะมาติดตั้งใช้เวลาไม่นาน เมื่อพ่อพายเอกชัยเนี่ย นะครับ หมดเขาเรียกว่าไม่ตกมันก็จะย้ายพ่อเอกชัยเนี่ยมาไว้ตรงนี้ ช่างก็จะ ทำการก่อสร้าง โรงนอนหลังใหม่ให้กับพ่อพายเอกชัย เมื่อสร้างเสร็จเป็นที่เรียบร้อยก็จะย้ายพ่อพายเอกชัยเนี่ยกลับไปที่ โรงนอนหลังใหม่ ส่วน โรงเรือนโรงนอนหลังที่กำลังจะเกิดขึ้นต่อไปนี้ก็จะย้าย พ่อพายสิงห์หนเข้ามาอยู่แทน นะครับลุงนนท์ก็มาถ่ายทำให้พี่น้องได้ดูบรรยากาศนะครับ ก็เมื่อช่วงเช้าที่ มีการไลฟ์สดนะครับบริเวณด้านหน้าของพี่น้องขณะนี้ก็จะมีกอไผ่อยู่ประมาณ 8-9 กอนะครับ พอช่วงบ่ายๆปรากฏว่า ลุงนนท์มาดูอีกครั้งปรากฏ รถแมคโครเนี่ยทำงานเร็วมากนะครับปรากฏว่ากอพงกอไผ่เนี่ยไม่มีเหลือแล้ว นะครับส่วนด้านหน้านะครับก็จะเป็น บ่อน้ำอย่างที่ลุงนนท์ได้ถ่ายทำให้ดูเมื่อสักครู่ นะครับก็เป็นบ่อน้ำที่สวยงามนะครับสี่เหลี่ยมจัตุรัส ต่อไปพี่น้องที่เดินทางเข้ามาก็จะได้พักผ่อนตามอัธยาศัยแบบ สบายๆร่วมกับพ่อพายกระชัยแล้วก็พ่อพายสิงห์หนนะครับ นี่คือสภาพพื้นที่นะครับลุงนนท์ก็ คือมาถ่ายทำให้พี่น้องได้ดูนะครับส่วนคุณธนบดีนะครับ ท่านก็มาควบคุมมาดูแล นะครับด้วยตนเองเลยนะครับ ไม่ต้องมอบหมายให้คนใดคนหนึ่ง ชี้ให้ช่างทำงานชี้ให้รถแมคโครดำเนินการเลย เดี๋ยวลุงนนท์จะพาเดินกลับไปที่กอไผ่ที่ ทำงาน นี่นะครับ ถ่ายมุมนะครับ มีสระน้ำด้วยนะครับในพื้นที่ ให้เห็นกันจะเห็นกันจังๆเลยนะครับ ต้มแซบต้มแซบ ต้มแซบมาทำอะไรเนี่ย ครับนี่คือกอไผ่นะครับกอไผ่เป็นกอไผ่ที่ลุงนนท์ชี้ให้พี่น้องได้ดู เมื่อช่วงการไลฟ์สดเมื่อเช้าที่ผ่านมานะครับก็จะมานอนแอ้งแม้งอยู่ตรงนี้นะครับแต่ว่าคุณธนบดีก็บอกว่าเฮ้ยทำอย่างนี้มันไม่สวยมันใช้ไม่ได้ เราต้องให้พี่น้อง FC ของพ่อพลายเอกชัยเข้ามาแล้วมีความสง่างามว่าอย่างนั้นเพราะฉะนั้นที่พี่น้องได้เห็นอยู่ในขณะนี้ก็จะเคลื่อนย้ายนะครับออกไป นอกแนวรั้ว นะครับซึ่งพื้นที่ นอกแนวรั้วก็เป็นพื้นที่ของ เจ้าของเดียวกันกับที่พ่อพลายเอกชัยอยู่ นะครับพี่น้องจะเห็นว่ารถแมคโครนะครับกำลัง ขุดขุดโยกโยกขยับไปขยับมากำลังทำงานอยู่นะครับ นี่ มาแล้ว บริเวณนี้นะครับจ่านิดก็เข้ามาควบคุมดูแลมาสั่งการเบ็ดเสร็จพี่น้อง ระวังรถทับเล็บนะนั่น หรือว่าเล็บแข็ง ถ้าเล็บไม่แข็งถอยมา นี่ลุงนนท์ใช้อำนาจเลย อำนาจที่ไม่เกี่ยวข้อง <laughs> ไม่ได้พี่น้องจ่านิดได้เป็นพี่น้องกับลุง ไม่รู้ล่ะ <laughs> ลุงรับเป็นพี่น้องหมดใครก็ช่าง จ่านิดเขาเป็นคนขยันพี่น้องนะครับ เอาต้มแซบเข้าไปต้มแซบ มาแล้วพี่ภู ไปแล้วครับพี่ภูเป็นคนเก่าคนแก่ของคุณธนบดี นะครับ กินสุกกินดิบมาด้วยกันนะครับโอ้โห สุดยอดนะครับ เนี่ยเราตามไปพี่น้องตามไปตามไป โอ้โห ด้านหลัง เป็นทุ่งนาเป็นทุ่งโล่ง โอ้โห ต่อไปนี่พ่อไพกับชัยก็จะต้องมาเดินเล่นอยู่แถวนี้ แล้วพวกที่ว่าไม่มีพื้นที่ให้ช้างออกกำลังกายไม่มีพื้นที่ให้ช้างเดินเนี่ยมันไม่น่าใช่แล้วพี่น้อง ใช่ไหม
ทีนี้ตอนข้างในออกมาทีนี้
โอ้โห เอา บุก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 ลุยลุยลุย
ไอ้เนี่ยเดี๋ยวตอนมาก่อน
เนี่ยโอ้โหโอ้โหสุดยอดพี่น้องสุดยอดเรื่องนี้เราเกาะติดเลยพี่น้อง เรามาซุ่มอยู่ เอา หาอะไร
เทหนาอะไรเนี่ย
เนี่ย
พื้นปูน
อ๋อหนามเหรอ
พื้นปูนมันหนา
อ๋อ
ไอ้ตะเกาไอ้หญ้าพวกเนี้ย
เจออะไรครับคุณครู เห็นไหม
ที่มันเป็น
บางยังตั้งไม่ได้
ไม้เป็นอะไรออกก่อนแล้วก็แหว่งดินให้
อ๋อเสาใช่ไหม
พี่ดันออกมาได้
จะทำมาถึงตรงนี้เลยครับ
ขึ้นเดินนี่ก็ได้ก็เว้นพอพี่เดินได้ก็โอเค
ปูนมันก็เทหนาแค่นี้หนาแค่นี้
แต่ว่าเอาหญ้าพวกนี้ออกก่อน
ครับไม่ได้ครับสุด
เดี๋ยวพี่จะได้ดันพวกนู้นมาได้
อ๋
หนักเต็มหนักนะ
ออันนี้เต็มที่ก็5 เซน ถึง7ไหม
ประมาณ7
ประมาณ7ก็มาตรฐานแต่ว่า ก็
แต่มันจะสุด
โอ้ไม่เหลือครับถ้าขนาดนี้ มาแล้วมาแล้วพี่น้องเคยเห็นไหมเนี่ยถ้าดูเนี่ยเด็กๆชอบนะนี่รถแมคโครแบบนี้ตัวเล็กๆนี่เด็กๆชอบนะ เอา
<laughs>
นี่ลุงนนท์ถอยมาถอยมาลุงนนท์ถอยมา เกะกะเขา ถอยมาแล้วถอยมาแล้ว เรา ตั้งกล้องเลยพี่น้อง นะครับให้ดูเขาเรียก รถทำงาน ให้ดู นี่คือความมุ่งมั่นความตั้งใจ ของคุณธนบดีที่อยากจะให้ เขาเรียกว่าสภาพพื้นที่ ภูมิทัศน์แถวนี้ให้มันสวยให้มันสง่างามสมกับ ที่เป็นจุดเขาเรียกว่า พักของพ่อพายเอกชัยแล้วก็พ่อพายสิงห์หน นะครับ ไม่เกิน1 อาทิตย์พี่น้องนะครับจะได้เห็นโฉมหน้าของ โรงนอนโรงเรือนหลังใหม่ของพ่อพายเอกชัย เดี๋ยวเรามาดูกัน